โอ้ ออกแล้วครับ ออกแล้วครับ อ่า เรียบร้อยครับ เมื่อเจอปัญหา เอาแกน ออกไม่ได้ครับ ใช้ค้อนยางทุบ ไม่ขยับเลยครับ เดี๋ยวมาสร้างเครื่องมือ เพื่อเอาออกครับ เมื่อได้เครื่องมือมาแล้วครับ สร้างเครื่องมือมาแล้วก็มาลองถอดกันดูครับ คือตอนนี้เขาตอกฝั่งนู้นไม่มาเลยครับ ไม่มีระยะห่างเลยนะครับ ตรงนี้ไม่ถอยมาเลย พอเขามีระยะห่างสักหน่อยแล้วนะครับ ให้ใช้เครื่องมือที่เราสร้างมา ตอกเข้าไปครับ ต่อเข้าไปให้ชิดครับ เริ่มออกมาแล้วครับ โอเคเมื่อชิดแล้ว เราจะ ใช้ตัวกระแทกครับช่วย นี่นะครับเราจะมาใช้ตัวกระแทกดึงออกนะครับ นี่นะครับอุปกรณ์ตัวนี้ต่อเข้าไปอย่างนี้นะครับ ขันน็อตยึดครับ ขันหลวมๆก็ได้ครับหรือจะขันแน่นๆก็ได้นะครับ ให้เขาทำงานได้ครับ นี่ครับเขาจะอยู่อย่างนี้นะครับ เราล็อกแกนกลางครับเราจะล็อกแกนกลาง นะครับเราสร้างเครื่องมือมาเพื่อล็อกแกนกลางครับแล้วใช้ตัวกระแทกนะครับกระแทกออก อ่าเดี๋ยวมาดู นี่นะครับกระแทกอย่างนี้นะครับ ออกยากมากเลยครับเดี๋ยวจะหยอดน้ำมัน แล้วก็ ตอกเข้าไปคืนครับ เพื่อให้น้ำมันเข้าไปชโลมด้านในครับ ไม่ใช่ออกง่ายๆเลยนะครับ เอาเข้าไปคืนครับ ไม่รู้ลูกปืนเสียหรือเปล่านะครับ ให้น้ำมันเข้าไปชโลมข้างในก่อนครับ เขาออกมาแล้วครับ แต่ออกแบบยากๆ อ้าวครับเดี๋ยวมากระแทกต่อครับ เออโอ้ ออกแล้วครับออกแล้วครับ อ่า เรียบร้อยครับ ออกแล้วครับ ถ้าออกขนาดนี้ ยังไงก็ออกครับ ถ้าอย่างนี้ง่ายแล้วครับ เรามีมุมที่จะ นี่ ฝากไว้ด้วยครับ สาระสำคัญเลยก็คือตัวกระแทกนะครับ ใช้ประโยชน์ได้มากมายครับ ไม่ว่าจะกระแทก แกนขาตั้งคู่นะครับ ใช้ กระแทกปอกลูกปืนเสียนะครับ ใช้ได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้ควรมีติด ติดร้านครับ ส่วนอุปกรณ์ที่เราจะทำมาเสริมก็แล้วแต่หน้างานครับผม คลิปดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยครับ ช่างอั๋นเซอร์วิสอำนาจเจริญครับ
เมื่อเราถอดแกนออกมาแล้วนะครับ ก่อนใส่เราต้องขัด ออกให้หมดนะครับ แล้วก็ชโลมด้วยน้ำมันนะครับ ไม่ใช่ใส่กลับเข้าไปคืนนะครับ ไม่งั้นเพื่อนเพื่อนช่างคนต่อไปก็จะเอาออกลำบากครับ ในเมื่อเราออกได้แล้วเราก็ทำความสะอาดนะครับ ทุกจุดนะครับจะต้อง ใช้ตะไบกลมครับ ขัดนะครับ เนี่ยเขาเป็นสนิมหมดเลยครับข้างใน นะครับ ใช้ตะไบกลมขัด แล้วก็ชโลมน้ำมันนะครับ เมื่อเราใส่เข้าไป เพื่อนช่างคนต่อไปถอดเขาจะถอดง่ายครับ โอเคครับ อย่าปล่อยข้ามไปนะครับ ไม่งั้น รถคันนี้ก็จะยิ่งถอดยากเข้าไปอีกครับ ฝากไว้ด้วยครับ